สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนทำดอกทานตะวันสวยๆแบบนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 10 คูณ 10 มา 1 แผ่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งกระดาษค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเปิดออกแล้วพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ พับสลับกันค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเปิดออก จากนั้นให้เราพับมุมสามเหลี่ยมเข้าตรงกลางค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะ พอเราพับเข้าทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราพับมุมเข้าไปชนตรงกลางอีก1รอบค่ะ ทำเหมือนเดิมทั้ง4ด้านเลยค่ะ ทั้ง4มุมเลย โอเคค่ะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เราเปิดออกค่ะ เปิดกระดาษออก เปิดออกให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเราเปิดกระดาษออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราวางกระดาษในแนวตั้งในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เราใช้นิ้วทั้งสองข้างนะคะ จับมุมทั้งสองข้างเข้ามาหาตรงกลางค่ะ โอเคค่ะ กดไว้นะคะ จากนั้นเอานิ้วขวาค่ะ ค่อยๆคลี่กระดาษออกนะคะ แล้วก็กดไปตามที่รอยพับได้เลยค่ะ นี่ในลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราใช้นิ้วขวานะคะ กดกระดาษปลายกระดาษลงมาชนตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคอยกดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วใช้นิ้วซ้ายนะคะ คอยดันพับไปตรงที่รอยพับได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับกระดาษลงเลยค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ให้เรากดลงมา เราก็พับค่ะ จะพับตามรอยมันเลยค่ะลูก โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำ โอเคค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรา พับมุมของกระดาษตรงนี้นะคะ เข้า มาชนขีดตรงกลางค่ะ มาชนขีดตรงกลางของ ในกระดาษแผ่นนั้นๆนะคะ ทั้งสองข้างในลักษณะนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะทุกคน ให้เราพับมุม ให้เราพับสามเหลี่ยมเข้ามาตรงกลางค่ะ มันจะได้ในลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็รีดให้เนียบๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดกระดาษออกค่ะ เปิดกระดาษออกตรงที่เราพับนะคะ จากนั้นให้เรา งัดกระดาษขึ้นค่ะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ให้เรา พับเข้าตามรอยที่เราพับได้เลยค่ะ มันจะมีรอยของมันอยู่นะคะ พับเข้ามาได้เลย โอเคค่ะ มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็ พับมันลงไปด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเราก็บีบบีบบีบมันได้เลยนะคะ มันจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับในส่วนตรงนี้เข้ามาชนกับขีดตรงกลางเหมือนกันค่ะ ทั้งสองข้างค่ะ โอเคค่ะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะทุกคน ให้เราทำทั้งหมด 1 2 3 4 4 ด้านเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเราได้ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง4มุม จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับหลังค่ะ พลิกกลับหลังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับขึ้นค่ะ พับขึ้นนะคะ จากนั้นให้เรา จับในลักษณะนี้ค่ะ ให้เราเอารอยทั้ง4มุมนะคะ ประกบเข้าหากันค่ะ ในลักษณะนี้ เวลาเราพับขึ้นเสร็จให้เราเอา รอยทั้ง4มุมมาชนกันอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ผลักตัวที่เราพับเมื่อสักครู่ไปอยู่ในด้านเดียวกัน แล้วก็ใช้ นิ้วบีบตรงที่แหลมๆด้านล่างนะคะ เพื่อให้มันอยู่ติดกัน โอเคค่ะ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะ ให้เราเอานิ้วคอยประคองไว้ก่อนนะคะ ให้เราใช้นิ้วโป้งซ้ายนะคะ เข้าไปอยู่ในรูตรงกลางที่เราพับนะคะ ในลักษณะนี้ แล้วเราก็ใช้มือขวานะคะ ค่อยๆดัดมันออกมา ตรงนี้มันจะขยายออกนะคะ โอเคค่ะ ทำทั้งหมด4รูเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ โอเค พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ เราจะใช้กาวทาตรงที่กลีบดอกของมันนะคะ ทั้ง4อันเลย ทาตามร่องได้เลยค่ะ ค่อยๆจับมันนะคะ แล้วก็ค่อยๆบีบให้มันติดกันค่ะทุกคน โอเคค่ะ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะทุกคน ให้เราทำเพิ่มอีก2อันนะคะ คือ1ดอกเราจะใช้ทั้งหมด3อันค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราเริ่มทำกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พอเราทำครบทั้ง3อันแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวติดค่ะ ในลักษณะนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มติดกาวกันเลยนะคะ จะได้เห็นว่าดอกมันจะสวยหรือเปล่าโอเคค่ะ เมื่อเราติดเข้าด้วยกันทั้งหมดทั้ง3อันแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็วางไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาทำส่วนของก้านกันนะคะ เราจะใช้กระดาษสีเขียวค่ะ กว้างประมาณ8เซนติเมตรนะคะ ความยาวประมาณอยู่ที่15เซนติเมตรก็ได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเริ่มจากมุมกระดาษนะคะ ให้เราค่อยๆม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนม้วนให้เล็กๆนะคะ โอเค ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆ มันก็จะแน่นนะ มันก็จะเป็นแกนที่แข็งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดเทปกาวได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เราทากาวในตรงปลายก้านนะคะ แล้วเราก็เสียบลงไปที่ตัวดอกได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราเริ่มทำได้เลย เสียบเข้าไปในลักษณะนี้เลยนะคะ โอเค พอเราเสียบได้นะคะ เราให้เราทากาวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วบีบให้มันปิดก้านตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราใส่ดอกแล้วใส่ก้านแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ใบกันนะคะทุกคน ให้เราหากระดาษสีเขียวเล็กๆนะคะ เป็นขนาดใดก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพับครึ่งค่ะ โอเค พอเราพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้เราวาดเป็นรูปใบไม้เลยค่ะ วาดลงมา โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราตัดได้เลยค่ะ ตามรอยที่เราวาด ใครมีไอเดียการทำใบไม้สวยๆ ทำได้เลยนะคะ ตามใจชอบได้เลย โอเคค่ะ พอเราทำได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับค่ะ พับในลักษณะนี้นะคะ ตามรอยที่เราตัดเลย เพื่อให้มีรอยหยักนะคะ เหมือนสมจริงมากยิ่งขึ้น โอเคค่ะ พอเราทำแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เราคลี่ออกค่ะ ให้เราพับเข้ามา1ครึ่งเซนติเมตรค่ะ เล็กน้อย อาจจะไม่ถึงครึ่ง พับเข้ามานะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลี่ออกค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ทำแบบนี้2ใบค่ะโอเคค่ะ เราได้ใบ2ใบครบแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทากาวแล้วเราก็มาติดตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน ติดใส่ก้านได้เลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับดอกทานตะวันสวยๆแบบนี้เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้น ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหมูมีจัดให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ